สวัสดีครับ พบกันกับช่อง Ton Stock นะครับ คลิปนี้ถึงคิวของหุ้น UV นะครับ เมื่อกี้พูดถึงแพลตินัมไปแล้วนะครับ ต่อไปก็คือ UV หุ้นตัวนี้พื้นฐานเป็นไงบ้างเรามาดูกันนะครับ หุ้น UV คือบริษัท Univenture จำกัดมหาชนนะครับ ราคาล่าสุดก็คือ สองบาทเก้าสิบแปด ตังค์เปลี่ยนแปลง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อวันพุธที่ผ่านมานะครับ วันนี้ก็คือช่วงหยุดยาว สี่ วันนะครับ ข้อมูลล่าสุดคือ สิบ ธันวานะครับ จากนั้นผมก็ไปดูหัวข้อข่าวนะครับ แล้วก็ดูสรุปผลดำเนินงานนะครับ ซึ่งดูแบบคร่าวๆนะ ก็พบว่ามันก็ลดลงเยอะพอสมควรนะครับ จุดนี้ก็คือต้องระวังนะครับ เมื่อเทียบกันแล้วนะครับกำไรเมื่อปี หกสอง กับปี หกสาม นะ โอ้โห ห่างกันเยอะมากครับ จาก แปดสิบสี่ ตังค์เหลือ ศูนย์จุดศูนย์สาม ตังค์นะครับ เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังหุ้นตัวนี้ให้ดีนะครับ ค่อนข้างที่จะน่ากลัวเหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ หุ้นตัวนี้ทำไมถึงกำไรลดลงฮวบฮาบขนาดนี้นะครับ แต่เป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลนะครับไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับ พี อี ก็คือ เก้าสิบเอ็ด เท่า ผลตอบแทนก็คือไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถามว่า Price per book ก็ถูกไม่ถูกนะครับ แต่ พี อี สูง Market Cap ห้าพันหกร้อย ล้านนะครับ อยู่ในหมวดพัฒนาอสังหาริมทรัพย์นะครับ ทุนเจ้ามือ หนึ่ง บาท นี่คือสิ่งที่เราพอจะรู้เบื้องต้นนะครับ จากนั้นเรามาดูเว็บไซต์ครับว่าเขาทำอะไร Unilever ไม่ใช่ Unilever Univenture นะครับ ก็คือลงทุนและพัฒนาอสังหาริมทรัพย์นะครับ นี่คือตัวธุรกิจนะครับ จากนั้นนะครับมาดูงบย้อนหลังนะครับ ปี ห้าเก้า เป็นต้นมานะครับ ห้าเก้าหกศูนย์ เราก็จะพบว่าสินทรัพย์เขายังคงเติบโตนะครับ แล้วก็มีลดลงนะครับ เมื่อปี หกสอง ที่ลดลงก็คือหนี้สินลดลงนะครับ จากที่เมื่อก่อนค่อนข้างดูย่ำแย่มากนะครับ หนี้สินต่อทุนเทียบแล้วสูงมากนะครับ ผมมาปี หกสอง เนี่ยนะครับ หนี้สินหายไปนะครับ เหลือเทียบกับทุนแล้วก็ถือว่าใกล้เคียงนะครับ เพราะฉะนั้นถามว่ามันดูดีกว่าเมื่อก่อนไหม ดูดีขึ้นนะครับ ดูดีขึ้น สินทรัพย์รวม สินทรัพย์รวมนะครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ล้านนะครับ เทียบกับ Market Cap ที่ ห้าพัน ล้านนะครับ Market Cap ต่ำกว่าทุนนะครับ ต่ำกว่าส่วนผู้ถือหุ้น ก็ถือว่าราคานี้ไม่แพงนะครับ ถ้ามองจาก Market Cap กับสินทรัพย์นะครับ ก็มองว่าไม่แพง ทีนี้ถ้าเรามองจากกำไรต่อหุ้นนะครับ มันอาจจะเกิดปัญหาเรื่องโควิดเรื่องอะไรก็ตามนะครับ มันทำให้กำไรลดลงเยอะพอสมควรนะครับ จากรายได้นะครับ เฉียด สองหมื่น ล้าน ตอนนี้รายได้นะครับ เหลือ สี่พัน กว่าล้านนะครับ หายไป นะครับ เกินครึ่งนะครับหายไปเกินครึ่ง เพราะฉะนั้นมันอาจจะดูย่ำแย่เดี๋ยวต้องดูไตรมาสถัดไปเรื่อยๆนะครับว่ามันจะทำมันได้ดีหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเป็นว่า เทียบกับงบแล้วนะครับก็ถือว่าไม่แพงนะครับถ้าเรามองจาก Market Cap นะครับเทียบกับสินทรัพย์ก็ไม่แพง แต่ก็ มันก็ดูไม่ดีตรงที่ว่ามันลดลงนะครับแล้วก็ กำไรสุทธินะครับลดลงแล้ว หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ อาร์ โอ เอ อาร์ โอ อี ต่างๆลดลงนะครับเพราะฉะนั้นหุ้นตัวนี้อาจจะมีการปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่างนะครับอยู่ในโหมดกำลังปรับเปลี่ยน นะครับเพราะฉะนั้นทุกท่านก็ต้อง เกาะติดงบนะครับแต่ถามว่าตอนนี้ก็คือรอดูไปก่อนอย่าเพิ่งรีบร้อนนะครับ แต่ถามว่าแพงไหมก็ไม่แพงนะถ้าเรามองจาก Market Cap กับสินทรัพย์ ทีนี้เราก็มาดู นะครับว่าธุรกิจเขาทำอะไร นะครับ ก็คือลงทุนในกิจการอื่น นะครับแล้วก็เน้นพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ธุรกิจเช่าบริหารอาคารพาณิชย์ ธุรกิจโรงแรมนะครับแล้วก็ผลิตและจำหน่ายผง สังกะสีออกไซด์และเคมีภัณฑ์นะครับ ถามว่า free float เองก็ดูดีไหมก็ดูดีนะครับไม่ไม่ได้เกินห้าสิบก็ถือว่าหุ้นตัวนี้ก็ มันมีการปรับเปลี่ยนนะครับหนี้สินที่มันเพิ่มขึ้นก็ลดลงมากๆนะครับเพราะฉะนั้น มันก็ยังดูไม่ออกนะครับเพราะฉะนั้นก็รออีกสักไตรมาสสองไตรมาสนะครับให้มันชัดเจนขึ้นแต่ถามว่าตอนนี้มันลดลงเนี่ยก็ระมัดระวังนะครับรอดูไปก่อนอย่าเพิ่งรีบร้อนนะครับ ดูไตรมาสถัดไปว่าถ้ามันดีขึ้นนะครับแล้วก็มันมัน ชัดเจนขึ้นเราก็จะได้พยากรณ์ได้ง่ายขึ้นตอนนี้ก็คือถือว่า มันค่อนข้างยากนะครับเพราะมีการปรับเปลี่ยน นะครับที่มันค่อนข้างที่จะ มีผลนะ นะครับจากหนี้สินที่มันหายไปนะครับ จาก สามหมื่น ล้านเหลือ แปดพัน ล้านอย่างนี้นะครับมันก็ อาจจะ โอ้โหดูดีขึ้นมานะครับแต่ถามว่ากำไรต่อจากนี้มันจะดีขึ้นหรือเปล่าก็ต้องรอดูรอลุ้นต่อไปนะครับ ทีนี้ยอดขายเองนะครับก็คือถือว่าลดลงนะ ยอดขายลดลงเยอะพอสมควรนะครับ แล้วก็รายได้อื่นก็ลดลงนะครับรวมรายได้และลดลงมาก ทีนี้ต้นทุนขายเองก็นะครับ ต้นทุนขายเองก็หายไปเยอะพอสมควรนะครับเพราะรายได้ลดต้นทุนลดนะครับ แล้วก็หักค่าเสื่อม อี บิทดา ก็ จาก สี่พัน เหลือ สามร้อย อย่างนี้นะครับมันก็ลดลงมาเยอะพอสมควรนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องรอดูไตรมาสถัดไปด้วยนะครับประกอบ แต่เอาเป็นว่าณตอนนี้คือ ถ้ามองจากงบแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงที่ ที่ต้องติดตามนะครับเพราะฉะนั้นอยู่ห่างๆไว้ก่อนรอดูไปก่อนนะครับเพราะว่า สามตังค์อย่างนี้นะครับมันค่อนข้างอันตรายนะถ้าเราคูณด้วย พี อี สิบเท่าก็คือสามสิบตังค์นั่นเองนะครับพื้นฐาน นะครับแต่ทั้งนี้นั้นก็ต้องรอดูว่า ปีถัดไปมันจะ หรือไตรมาสถัดไปเนี่ยมันจะทำได้ดีหรือเปล่านะครับทีนี้มาดูเรื่องของจังหวะบ้างครับ เมื่อกี้มองในมุมพื้นฐานนะ ก็ พื้นฐานมีการเปลี่ยนแปลงพอสมควร แต่เรายังไม่รู้ว่ากำไรในอนาคตมันจะดีหรือเปล่าเพราะฉะนั้นก็ มันก็ถ้ามองในพื้นฐานก็อาจจะรอดูไปก่อนอีกสักไตรมาสสองไตรมาสนะครับแต่ถ้ามองในเชิงกราฟนะครับ indicator เองก็ถือว่าเป็นขาลงมาตั้งแต่สิบสองบาทนะ ลงขาลงมาตลอดนะครับ และจุดนี้เองก็ถือว่า เอ็ม เอ ซี ดี เริ่มจะตัดขึ้นนะครับ มันมีตัดหลอกอยู่รอบนึงนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะ ผมมองว่ามันน่าจะ เป็นจุดที่ น่าสนใจนะครับหนึ่งก็คือมันลงมาแถวแนวรับ นะครับ แถวแนวรับก็คือสองบาทตรงนี้นะครับ นี่คือแนวรับ นะครับ เพราะฉะนั้นผมมองว่าถ้าใครจะถือหุ้นตัวนี้ก็คือโซนนี้เป็นโซนสะสมนะครับเร็วร้ายสุดอาจจะลงมาถึงแนวรับจุดนี้ครับ ก็คือแปดสิบตังค์นะครับเก้าสิบตังค์ตรงนี้นะครับ นี่คือจุดเลวร้ายสุดที่ผมมองนะ แต่ถามว่า แถวนี้ก็คือเป็นโซนสะสมนะครับ ถ้ามองด้วย indicator นะครับ เป็นโซนซื้อมากกว่าโซนขาย เพราะโอกาสลงมันมันจำกัด แต่โอกาสขาขึ้นนะครับ มันก็อาจจะขึ้นไปได้ถึงแถวนี้นะครับ โซนนี้เป็นแนวต้านห้าบาท นะครับ นี่คือโซนแนวต้าน นะครับผมว่าห้าบาทแล้วกันนะครับ เป็นแนวต้าน ที่มันอาจจะขึ้นไปนะครับ แล้วก็ ผลดำเนินงานเองก็ถือว่า มันก็ถ้าดูเทียบจากงบแล้วก็ราคานี้ก็ถือว่าไม่แพงนะครับ พูดง่ายๆคือถ้ามันทำกำไรได้ดีในอนาคตก็น่าสนใจนะครับ จากอดีตที่ผ่านมาพื้นฐานก็อยู่แถวห้าบาท นะครับห้าบาทแปดบาท นะครับ ห้าบาทแปดสิบ ห้าบาทหกสิบนะครับคูณด้วย พี อี สิบเท่านะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ถือว่า ผมมองว่าอาจจะเป็นจุดที่ น่าจะเป็นจุดสะสมนะครับลงมาทยอยซื้อนะครับ แล้วก็อาจจะเป็นแนวต้านแถวๆห้าบาท นะครับแล้วก็อาจจะไปขายแถวโน้นนะครับนี่คือถ้ามองด้วยจังหวะของกราฟนะครับ โอเคครับที่เหลือก็ท่านต้องใช้วิจารณญาณนะครับ แต่ผมมองว่ามันก็ โอกาสลงจำกัดขาขึ้นเนี่ยก็ขึ้นได้เยอะนะครับห้าบาท โอเคครับคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ